รีวิวหูฟัง Full Size รุ่นใหม่จาก Edifier ดีไซน์สวยพรีเมียม ใส่สบายใส่ได้ทั้งวัน เบสดี ฟีเจอร์จัดจ้าน เล่นเพลง Hi-Res ได้ มีตัดเสียงรบกวน Active Noise Cancelling และที่สำคัญมีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษด้วย นี่คือ Edifier รุ่น W830NB เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้เราอยู่กับหูฟังแบบ Full Head นะครับของ Edifier นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเวลาคนที่จะเลือกซื้อหูฟังของ Edifier โดยเฉพาะที่เป็นหูฟังแบบ Full Size เขาก็จะมีรุ่นท็อปเนาะรุ่นท็อปอย่างรุ่น 900 ซีรีส์อย่างตัว W950 ตัวนี้เนี่ยโอ้โหตัวท็อปสุดเลย ก็จะมีราคาแบบ 5-6,000 บาท ถ้าคนคนนั้นมีงบไม่ถึง 5-6,000 บาท เขาก็จะมองหารุ่นรองลงมา ซึ่งซีรีส์รองลงมาจากซีรีส์ 900 ก็คือซีรีส์ 800 ซีรีส์ 800 เนี่ยตัวที่ขายดีที่สุดของ Edifier นะครับ คือ W820NB ตัวนี้ขายดีที่สุดเลยในบรรดาหูฟัง Full Size ของ Edifier เพราะอะไร เพราะราคามันย่อมเยาลงมาจากรุ่นท็อปมาก จากซีรีส์ 900 5-6,000 บาท พอลงมาเป็น 820 มันจะเหลือ 2,000 กลางๆ แล้วคุณสมบัติครบเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงดี สวมใส่สบาย มี Active Noise Cancelling ตัดเสียงรบกวน มีไมโครโฟนที่พูดได้คมชัด พอมีคุณสมบัติครบๆแบบนี้ในราคาที่ลงมาเป็นครึ่งทำให้รุ่นซีรีส์ 800 อย่าง W820NB ตัวนี้ขายดีที่สุด แล้ววันนี้ครับผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบว่าต่อจากรุ่น W820NB วันนี้เขามีตัวใหม่แล้ว มีตัวอัปเกรดแล้ว ตัวนี้ครับคุ้มค่ายิ่งขึ้นกว่าเดิม นี่คือ Edifier W830NB ครับ อัปเกรดใหม่ในราคาใกล้เคียงของเดิม โอ้โห แล้วคุณจะต้องชอบเขามากยิ่งขึ้น เริ่มตั้งแต่ดีไซน์นะครับ อัปเกรดให้มันมีความคล้ายกันกับซีรีส์ 900 รุ่นท็อปเรือธงมากขึ้น ดีไซน์ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แล้วก็สวมใส่สบายมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยฟองน้ำด้านบนนี้นะครับ เรียกว่าพื้นที่ฟองน้ำนี่เยอะขึ้น ใส่สบายใส่ได้ตลอดทั้งวัน ระบบตัดเสียงรบกวน Active Noise Cancelling ก็ดีขึ้นนะฮะ ระบบเสียงของการฟังเพลงดูหนังก็ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนเนี่ยเอา AI มาช่วยประมวลผลเสียงพูดของคุณเลยนะ ให้มันคมชัดยิ่งขึ้นด้วยเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ เปิดตัวออกมารุ่นนี้เปิดมาสักประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะ W830NB ตัวนี้นะครับ เปิดราคามาราคาเต็มเนี่ย 2,900 กว่าบาท แต่วันนี้เนี่ยผมมาบอกคุณผู้ชมว่ามีรุ่นใหม่แล้วยังไม่พอ ผมยังมาบอกคุณด้วยว่า เดี๋ยวเขาจะมีโปรโมชั่น Payday ในวันที่ 25 นี้ ใส่โค้ดส่วนลดลงไปลดได้แบบเยอะเลย เบ็ดเสร็จนะลดไปลดมาเนี่ยคุณอาจจะซื้อรุ่นนี้ได้ในราคาไม่ถึง 2,000 บาท ไปดูรีวิว หูฟัง Edifier รุ่น W830NB ตัวใหม่นี้นะครับ เป็นหูฟัง Full Head ที่ได้รับการดีไซน์ใหม่ ซึ่งจะทำให้เขาดูดีพรีเมียมยิ่งขึ้น และสวมใส่สบายและใช้งานได้ดียิ่งขึ้นด้วย การดีไซน์ในครั้งนี้นะครับ ปรับปรุงให้เหมือนกับรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปอย่างตัว 950 มากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเปรียบเทียบดูรูปเดิมนะครับ อย่างตัว 820 เนี่ยนะฮะ ตัวก้านที่จับ ear cup ตัวนี้นะฮะ รูปทรงมันจะคนละทรงกับตัวนี้เลย ตัวนี้จะดูแบบเป็นก้านเหลี่ยมๆหนาๆ ซึ่งมันจะเป็นทรงเดียวกันกับตัว 950 มันดูพรีเมียม มันดูเหมือนรุ่นท็อปมากขึ้น นอกจากนี้เขายังปรับเปลี่ยนวิธีการดีไซน์เนี่ยนะฮะ ให้ สวมใส่สบายยิ่งขึ้นด้วย เริ่มจากตัว headband ของเดิม 820 เนี่ย มันจะเป็นฟองน้ำบางๆครับที่แปะลงมาเพื่อป้องกันหัวเราไปกระแทก headband เพื่อไม่ให้เรารู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอึดอัดแค่นั้น แต่ตัวนี้ครับมีการปรับใหม่ครับ นี่เป็น headband แบบมีฟองน้ำมีระยะยุบเยอะๆแบบนี้เลยนุ่ม มันทำให้เราเวลาใส่เข้าไปเนี่ยนะมันนุ่มหัวมากๆนี่เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะฮะนี่ใส่เข้าไปแบบนี้โป๊ะปุ๊บนี่เสียทรงหน่อยไม่เป็นไร นี่กดดูนุ่มเลย เดี๋ยวเคลียร์ทรงผมก่อน <laughs> แล้วก็ใส่โลโก้ของ Edifier เข้าไปตรงนี้นะฮะนี่ดูสวยงามเลย รุ่นนี้จะมี 3 สีนะครับ จะมีสี Black Noir นี่ตัวนี้เลยนะครับ เป็นสีดำด้าน แล้วก็สี Sand White สี Sand White นี่จะเป็นสีขาวออกครีมครีม แล้วก็สี Grey Gris ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆตัวนี้แหละ แต่มันไม่ดำเท่าตัวนี้จะออกเทาๆหน่อย แล้วก็ยังเป็นสีด้านอยู่ ก็มีให้เลือก 3 สีกับสิ่งที่เขาออกแบบมาเนี่ยนะฮะ ผมว่าดีกว่าเดิมมาก นอกจากมันดูพรีเมียมขึ้นแล้วนะครับ กับตัว headband ด้านบนที่นุ่มๆแล้วนะครับ มันมีจุดหนึ่งที่ผมค้นพบโดยบังเอิญ ก็คือ มันเป็นหูฟัง Full Head ที่เวลาใส่แล้วเนี่ยไม่บีบขาแว่นเรา ใครเคยใช้หูฟัง Full Head แล้วบีบขาแว่นมั่ง ส่วนใหญ่เกิดจากอะไรครับ เกิดจากปัญหาของคนออกแบบครับว่าเขาจะทำไอ้ตัวยืดเนี่ยตัวยืดของหูฟังของ headband เนี่ยนะฮะเขาจะทำตัวยื่นไว้ข้างล่าง ถ้าคุณทำตัวยื่นไว้ข้างล่างนะครับ เวลายื่นขึ้นไปเนี่ยหูฟังเนี่ยก้านหูฟัง มันจะตรงขึ้นไปบนหัวเราเลย แล้วมันก็จะหนีบแว่นเหมือนเดิม ถูกไหมฮะ แต่ Edifier W830NB ตัวนี้เขาเปลี่ยนตำแหน่งของไอ้ตัวยืดก้าน headband ขึ้นมาอยู่ด้านบนครับ นี่มาอยู่ด้านบนนี้ ส่งผลยังไงรู้ไหม เดี๋ยวผมกางให้คุณผู้ชมดู แล้วคุณผู้ชมจะอ๋อเลย พอเรากางออกมาครับ เห็นไหมฮะ มันจะไม่บีบไปตามแนวหน้าผากเราหรือตามแนวขมับเรา พอเวลาใส่เข้าไปคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่ามันจะโค้งออกมานอกหัวเราแบบนี้นี่เห็นไหมตรงนี้มีรูว่างเลย แล้วก้านแว่นผมเนี่ยเห็นไหมฮะโล่งเลย คือไม่บีบแว่นไม่อึดอัดเลยทำให้มันใส่สบายนะครับ ตัว cushion ที่อยู่ด้านใน ear cup ก็นุ่มนิ่มใส่สบายใส่ได้ทั้งวัน การดีไซน์ครั้งนี้นะครับ นอกจากจะดูพรีเมียมขึ้นแล้วนะครับ ยังสวมใส่สบายมากขึ้นอีกด้วย น้ำหนักของตัวหูฟังนะครับ อยู่ที่ 267 กรัมเท่านั้นเบาสบายใส่ได้สบายแน่นอน กับอีกอันนึงก็คือวิธีการพับเก็บ หูฟัง Full Head เนี่ยเวลาพกติดตัวบางคนก็ใช้วิธีนี้ครับ คล้องไว้กับคอเลย ถ้าไอตัว ear cup เนี่ยมันพับเก็บไม่ได้ คุณก็จะอึดอัดใช่ไหมครับ ตัวนี้สามารถพับอย่างนี้ได้ พอพับอย่างนี้ได้ปุ๊บคอคุณก็เป็นอิสระ คุณก็จะไม่รู้สึกอึดอัด หรือเวลาพับใส่กระเป๋า ตัวนี้ก็พับได้ 2 แบบครับ ถ้าคุณหดตัว headband ให้สั้นสุด นี่คุณจะพับกลับเข้ามาแบบนี้ได้ ซ้อนกันนี่ อันนี้คือท่าที่ 1 ของเขา แบบนี้ก็จะกินพื้นที่ในกระเป๋าลดลงในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ อยากได้เล็กกว่านี้ไหม ได้ คุณขยาย headband กลางออกมาครับ ฟับ ฟับ นี่ แล้วคุณพับกลับเข้าไปครับ 2 อันเลย พับ 2 ด้านเลย แล้วเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เล็กลงอย่างเห็นได้ชัด ใส่กระเป๋าสะพาย ใส่กระเป๋าพกพาไปในชีวิตประจำวันทำได้ดีเลย เป็นไง ดีไซน์สุดยอดไหมโอ้โห ต่อไปเป็นสเปคครับ Edifier W830NB ตัวนี้นะครับ driver ของเขาจะเป็น Dynamic Driver ขนาด 40 มิลลิเมตรพอเป็นหูฟังแบบ Full Size เนี่ย มันก็สามารถใส่ driver ขนาดใหญ่มาได้ ซึ่งก็จะให้พลังเสียงที่ดีนะครับ แล้วก็มีการทำตัวแผ่นไดอะแฟรมนะครับ ให้เป็นแบบ composite ชุบไทเทเนียมขึ้นมา ข้อดีของการชุบไทเทเนียมคือ ถ้าไปชุบโลหะชนิดอื่นมันจะมีน้ำหนัก แล้วก็อาจจะไม่ทนทานด้วย ข้อดีของไทเทเนียมคือน้ำหนักเบานะครับทำให้ตัวแผ่นไดอะแฟรมเนี่ยให้ตัวได้ดี พอให้ตัวได้ดีมันมีสปริงที่ดีเนี่ยเวลาเด้งก็เด้งดี เวลาหยุ่นก็หยุ่นดีใช่ไหมครับ มันก็จะให้เสียงที่คมชัด แล้วก็ลดการบิดเบือนลง ที่สำคัญคือไดอะแฟรมที่ชุบไทเทเนียมเนี่ยมันจะมีความทนทานมากๆครับ คุณสามารถใช้งานหูฟังตัวนี้นะครับ จะฟังแบบดังมากๆ amplitude มากๆ แล้วจะฟังแบบนานๆเนี่ยเปิดฟังแบบมาราธอนเขาก็จะทนทานมากๆ เรียกได้ว่าใช้งานได้นานเลยทีเดียวละครับ เรื่องของการเชื่อมต่อและการถ่ายทอดสัญญาณนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับรองรับการใช้ codec LDAC นะครับ ซึ่ง LDAC เนี่ย 96 กิโลเฮิรตซ์ 24 บิต รองรับ bitrate เพลงสูงๆ ระดับ 900K per sec ขึ้นไป คุณก็จะได้ฟังคุณภาพในระดับเดียวกันกับ Hi-Res เลยนะฮะ แต่ต้องเป็นมือถือที่รองรับ LDAC นะ ปล่อยสัญญาณเป็น LDAC ได้นะฮะ อย่างผมเองเนี่ยก็ไปหามานะครับ ในสตูดิโอของเราเนี่ยมี Nothing Phone 2 ลองเชื่อมต่อกับหูฟังตัวนี้ดูนะครับ ปล่อยเป็น LDAC ก็ขึ้นเลยครับว่าตอนนี้เชื่อมต่อด้วย codec LDAC อยู่นะครับ สามารถฟัง Hi-Res ได้เลย เรื่องของการเชื่อมต่อพูดแล้วก็ต่อเลยครับ ตัวนี้เป็น Bluetooth เวอร์ชันใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Bluetooth เวอร์ชัน5.4 นั่นเอง ข้อดีของ Bluetooth 5.4 ก็คือ มีสัญญาณที่เสถียรมากยิ่งขึ้น กินพลังงานน้อยลง โอ้ อันนี้ดีนะ คือสัญญาณแข็งแรงขึ้น แต่กินพลังงานน้อยลง แล้วก็เชื่อมต่อแบบ Multi Point ได้ หรือว่าเป็น Dual Connection ได้ คุณจะเชื่อมต่อมือถือเครื่องหนึ่งแท็บเล็ตอีกเครื่องหนึ่งแล้วเวลาคุณสลับการใช้งาน 2 อุปกรณ์ มันจะสามารถสวิตช์ตัวเองนะครับ ไปเชื่อมต่อกับอีกอุปกรณ์หนึ่งได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะใช้งานได้สะดวกมาก ๆ เลยนะครับ ต่อมาคือเรื่องของระบบตัดเสียงรบกวนครับ หรือว่า Hybrid Active Noise Cancelling โอ้โห นี่เป็นการตัดเสียงรบกวนแบบ Hybrid เลยนะครับ สามารถตัดเสียงได้สูงสุดถึงลบ 45 dB โดยส่วนใหญ่เราได้ยินหูฟังทั่วๆไปนะครับ ถ้าตัดเสียงรบกวนได้เยอะๆเนี่ยจะอยู่หลักประมาณลบ 30 dB ตัวนี้ได้ถึงลบ 45 ซึ่งมันจะเงียบสงัดมากกว่า W820 รุ่นเดิมมากนะครับ เรียกว่าตัดแล้วเงียบกว่าเดิม เงียบจนคุณบางครั้งคุณรู้สึกเหงาเลยแหละ <laughs> คุณต้องเปิดเสียงกลับมา เพื่อให้ได้ยินเสียงคนอื่นบ้าง ไม่งั้นมันจะดูเงียบเกินไป โดยเราสามารถเลือกตัดเสียงได้หลายโหมดครับ มีแบบระดับ High เลย อันนี้ตัดขั้นสุดเลยลบ 45 dB เหมาะมากสำหรับการใช้งานบนเครื่องบิน มันจะทำให้คุณไม่อ่อนเพลียเวลาอยู่บนเครื่องบินนะครับ ไม่ต้องเปิดเพลงก็ได้นะ ไม่ต้องดูหนังฟังเพลงก็ได้เลย เปิดหูฟังเงียบๆไว้นะครับ แล้วนอนหลับ แล้วก็เปิด Active Noise Cancelling ระดับ High ไว้ หรือเป็นระดับ Medium อันนี้เหมาะสำหรับเวลาที่คุณอยู่นอกสถานที่ อยู่ร้านกาแฟเดินอยู่ในห้าง หรืออยู่ริมถนนป้ายรถเมล์นะครับ เดินชมอะไรอยู่ เปิดแบบ medium ไว้ มันจะดึงเสียงภายนอกเข้ามาบ้างนะครับ แต่ไม่เป็นการรบกวนการฟังเพลงของคุณ ก็จะทำให้คุณมีสมาธิที่จะสนใจสิ่งแวดล้อมได้ หรือไปอยู่ริมทะเลครับ อยู่ในที่ลมแรงๆ อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยว ชมวิวทิวทัศน์อยู่นะครับ ก็จะมีโหมด Wind Reduction ตัวนี้จะเน้นไปเรื่องความถี่เลย คือเขาจะใช้ไมโครโฟนที่มีอยู่นะฮะ วิเคราะห์ความถี่ของลมที่วิ่งเข้ามาตอนนั้นว่าเป็นความถี่ประมาณไหน แล้วก็ตัดความถี่นั้นเพื่อแก้เสียงลมไม่ให้เล็ดลอดเข้ามาในหูของคุณนั่นเอง เหมาะสำหรับตอนออกกำลังกายก็ได้นะ จะปั่นจักรยานหรือว่าวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะก็ได้นะครับ ถ้ามีลมแรงๆมา ตัวนี้ก็จะช่วยได้ กับโหมดสุดท้ายก็คือการเปิดรับฟังเสียงภายนอก Ambient Sound ตัวนี้เวลามีใครมาคุยด้วยก็เลือกมาโหมดนี้แล้วกัน จะได้พูดคุยสื่อสารกับคนอื่นได้ หรือนั่งดูเหตุการณ์อะไรอยู่จะได้ยินเสียงของเหตุการณ์นั้นด้วย ในหูฟังตัวนี้นะครับ จะมีไมโครโฟนอยู่ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับ เป็นไมโครโฟนสำหรับสนทนาครับในการพูดคุย แล้วไมโครโฟนตัวนี้จะสามารถตัดเสียงรบกวนได้ด้วย โดยใช้ AI ในการตัดเสียงรบกวนครับ ถามว่า AI จะช่วยตัดเสียงพูดของเราให้คมชัดขึ้นได้ยังไง ก็คือเขาใช้ฐานข้อมูลชุดหนึ่งครับ แล้วเอา AI มาวิเคราะห์ สิ่งนั้นเรียกว่า DNN ครับ หรือ Deep Neural Network เป็นฐานข้อมูลของ AI ซึ่งไปรวบรวมเสียงพูดของคนมาจากทั่วโลกเลย มาเป็นฐานข้อมูลเอาไว้ แล้วเวลาเราพูดออกมาเนี่ยเขาก็จะเปรียบเทียบเสียงของเราครับว่า เสียงของเราเป็นโทนแบบนี้ ถ้าจะตัด low cut ถ้าจะตัด high pass ให้เสียงของเราคมชัด โดยที่เสียงอื่นไม่มารบกวนเสียงเราเนี่ยทำให้เสียงเราชัดที่สุด มันจะต้องตัดมากน้อยแค่ไหน นี่คือ ความแตกต่างของการตัดเสียงพูดแบบสมัยเก่า แบบสมัยเก่าเนี่ยก็คือตัดความถี่บนความถี่ล่างเอาไว้เลย เพื่อให้เสียงเราวิ่งผ่านได้ เสียงเราที่วิ่งผ่านได้มันก็จะเป็นเสียงแบบเนื้อกลางๆอ่ะมันโดนตัดความถี่ต่ำกว่าความถี่สูงออก เสียงมันก็จะทู่ๆหน่อยใช่ไหมฮะ แต่พอตัวนี้มันมีเปรียบเทียบแล้วมันสามารถปรับการตัดได้ มันก็จะทำให้เสียงเราชัดขึ้น เดี๋ยวผมลองอัดเสียงผมให้ดูครับว่า พูดผ่านไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้ชัดแค่ไหน ทดสอบอัดเสียงผ่านทางหูฟัง Edifier W830NB นะครับ ดูว่าระบบ AI เนี่ยปรับเสียงพูดของเราได้คมชัดขนาดไหน เสียงที่ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นไงครับ เสียงพูดคมชัดดีไหมครับใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะลองทดสอบคุณภาพเสียงนะครับ ลองฟังแบบ LDAC ดูนะครับว่าคุณภาพเสียงของหูฟังตัวนี้เป็นยังไง แล้วก็ลองเรื่องของ Noise Cancelling ตัดเสียงรบกวนด้วยไปครับ ลองฟังดูแล้วนะครับ อันดับแรกเลย W830NB ตัวนี้นะครับ เป็นหูฟังที่ใส่สบายครับนะฮะไม่ติดขอบแว่นไม่หนีบแว่นนะฮะใส่สบายจริง อันนี้ลองแล้วนะครับ แล้วก็ทดลองเปิดเพลงฟังดู โอ้เสียงเบสนี่นำมาโด่งเลยนะครับเนี่ยคือคุณสมบัติของเขาเลยนะเขาบอกว่าเบสดีฟีเจอร์เยอะเนี่ยนะฮะโอ้โหเบสดีจริงๆ คือเบสนี่นำโด่งมาเลยมีมวลเบสเสียงต่ำมาเป็นอันดับแรกเลยเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะฮะกลางแหลมก็เปิดโล่งดีขึ้นอยู่กับคุณปรับ Equalizer แล้วว่าคุณจะชอบกลางแหลมมากกว่าเสียงต่ำแค่ไหนนะฮะหรือถ้าจะเอาแบบ pure ๆเลยที่เขาทำมาเนี่ยผมว่าก็ balance ดีนะครับคือสิ่งที่ชอบในหูฟัง Edifier เนี่ยคือเขาไม่ทิ้งย่านใดย่านหนึ่ง อย่างผมทดลองฟังพวกเพลงสากลนะฮะอย่างเพลงที่กำลังฮิตๆกันเนาะของน้องโรเซ่เนาะอาปะเทืองปะถึ เสียงกลองเสียงเบสหนักแน่นเร้าใจสนุกสนานแล้วนะครับ เสียงร้องก็จะเปิดโล่งแล้วก็คมชัดดี ลองเปิด noise cancelling ดูนะครับ เอาแบบ high เลยนะครับ high นี่คือ น้องเป้ตบมืออยู่ข้างๆ พี่มาตากล้องสั่งมุมกล้องยืนถ่ายผมฟังอยู่นะ บอกว่าพี่หันข้างหน่อย ผมไม่ได้ยิน <laughs> ถ้าไม่หันมาสังเกตเขาพูดนะฮะ แล้วผมก็ถามกลับไปใช่ไหมว่า มาถามว่าอะไร เชื่อไหมฮะ ไม่ได้ยินเสียงตัวเองครับ คือตัดลบ 45 dB เนี่ย ตัดแม้กระทั่งเสียงพูดเราด้วยครับ เรียกว่าหายเกลี้ยงเลย ambient นะ ไม่เหลือเลย ต้องเปิดโหมด ambient sound ถึงจะได้ยินนะฮะแต่เสียงรบกวนดีมาก แล้วก็เรื่องของการดูหนังเนี่ยนะครับ ลองเปิดคลิป YouTube ดูตัวอย่างหนัง แล้วก็เปิดโหมด Spatial Sound นะครับโอ้โหเรียกว่ามิติ Surround นี่ทำได้ดีเลย ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นนะครับ ดูมีมิติดูมีชีวิตชีวามากๆ คุณสมบัติดีเลยนะฮะ เท่าที่ทดลองมาเนี่ยนะฮะถือว่าดีในหลาย ๆ ด้านเลย คราวนี้เรามาพูดถึงแอปพลิเคชันนะครับ กับการปรับแต่งในฟีเจอร์ของแอปพลิเคชันกัน หูฟังตัวนี้นะครับจะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Edifier นะครับ นั่นก็คือ Edifier ConneX ครับ มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ดาวน์โหลดมาติดตั้งได้เลยนะครับ สังเกตดีๆคำว่า Connect เนี่ยมันต้องสะกดด้วยตัว X นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นจะไม่ใช่กับรุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้ต้องเป็นตัว X ซึ่งเป็นแอปอีกตัวหนึ่งแล้ว ในแอปก็จะมี Equalizer มี Preset ต่างๆ ให้เราลองปรับดูนะครับ ข้อดีของหูฟัง Edifier เนี่ยหรือแม้กระทั่งลำโพงของเขาที่ผมชอบเนี่ยนะฮะ คือเวลาเราปรับ Equalizer หรือปรับกลางแหลม หรือปรับแต่งแต่ละย่านเนี่ยนะฮะ เสียงมันจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน คือมันรู้สึกได้ว่าเราเปลี่ยนแล้วเราก็จะสามารถจูนจนหาตำแหน่งที่เราพอใจได้นะครับ คุณก็เลือกเลยครับ คุณจะปรับ preset EQ หรือจะเป็น Custom Mic ก็ได้ แล้วเขายังมี Sound Mode มาให้ด้วยนะครับ เป็นโหมดที่เหมือนกับแบบเป็น preset เรียบร้อยเลยว่า ถ้าคุณอยากฟังเพลง คุณก็เลือก Sound Mode เป็น Music ถ้าคุณอยากเล่นเกมตัวนี้ไปดึงเรื่องของ latency ด้วยให้ latency น้อยที่สุด ลดการ delay ของการส่งข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือมายังหูฟัง ให้เหลือ 0.08 วินาที จะทำให้คุณเล่นเกมได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าเสียงและภาพมัน delay กัน อันนี้ก็ดีมาก แล้วก็มี Spatial Sound ด้วย โอ้โห สุดยอดนะฮะ อันนี้เหมาะสำหรับการดูหนังเลย เพราะมันเป็นโหมด Surround นะครับ ก็จะแบบว่าทำให้ระบบเสียงมันวิ่งรอบทิศทางมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับการดูหนัง ในแอปพลิเคชันนะครับเขายังมี Find My Product ด้วย ถ้าสมมติโอ้แต่อันใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าไปวางลืมมาที่ไหนนะ น่าจะหาง่ายนะ ถ้าสมมติหาไม่เจอจริงๆ อาจจะซุกอยู่ใต้ผ้าห่มอะไรเงี้ย คุณสามารถสั่งผ่านในแอปนะครับ กดให้เขาร้องเสียงดังปี๊บปี๊บขึ้นมา แล้วก็รู้ว่าหูฟังเราอยู่ใต้ผ้าห่มนั่นเอง เราก็สามารถไปหยิบมาได้ แบตเตอรี่นะครับ หูฟังตัวนี้นะครับชาร์จแบตเต็ม 100% นะครับ ถ้าคุณเปิดใช้งาน Active Noise Cancelling ตัดเสียงรบกวน คุณจะใช้งานได้นาน 54 ชั่วโมงโหเยอะนะ <laughs> คือส่วนใหญ่หูฟัง Full Head เนี่ยมันจะใช้งานได้เกิน 30 ชั่วโมงขึ้นอยู่แล้ว แต่ตัวนี้ได้เยอะ 54 อันนี้เปิด Noise Cancelling นะครับ ถ้าปิดเนี่ยจะไปได้ไกลถึงขนาด 94 ชั่วโมงเลย โอ้โห เรียกว่าเกือบ100 ชั่วโมง สุดยอดมากเลย แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วด้วย ถ้าแบตหมดจริงๆนะครับ คุณสามารถชาร์จเร็วครับ ชาร์จแค่ 10 นาทีนะครับ เล่นได้ต่อเนื่องเป็น 10 ชั่วโมงเลย ได้เวลาบอกราคาครับสำหรับหูฟัง Edifier รุ่น W830NB ตัวนี้ รับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ ราคาตอนเขาเปิดตัวออกมานะครับ ราคาเต็มเนี่ยนะฮะคือ 2,999 บาท แต่ช่วงนี้เนี่ยนะฮะบ้านเราเนี่ยมีเทศกาลลดราคาเยอะมาก เมื่อก่อนเราต้องรอทีละเดือนใช่ไหม 11/11 12/12 ใช่ไหมต้องรอเดือนหนึ่งกว่าจะได้เทศกาลลดราคาอีกแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวนี้เขามีเทศกาลลดราคาให้คุณวู่วามได้แบบเรื่อยๆเลยเดือนหนึ่งมีหลายรอบเลยนะครับ มี Mid Month Sale นะฮะมี Payday เนี่ย Payday นี่สำหรับโปรโมชั่นสำหรับคนเงินเดือนออกเลย คือทุกวันที่ 25 ตัวนี้ก็เช่นกันครับ เขาจะมีโปรโมชั่น Payday ในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะครับ ใครที่อยากได้ลดราคานะครับ ไปสั่งซื้อวันนั้นเลยนะครับ เขาจะลดลงไปอีก 500 บาทนะครับ จาก 2,999 เหลือ 2,499 อันนี้ตัวเลขราคาจะลดจากหน้าสินค้าเลยใน Official Store เลยนะครับ คือคุณยังไม่ได้ทำอะไรเลย เขาลดให้แล้ว 500 บาท เหลือ 2499 ยังครับ คุณยังสามารถใส่โค้ดส่วนลดตามแพลตฟอร์มได้อีก อันนี้เฉพาะคนที่สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์นะ ผ่านทาง Shopee แล้วก็ Lazada เอาทีละแพลตฟอร์มนะครับ เอา Shopee ก่อน ใน Shopee เนี่ยคุณสามารถใส่โค้ดส่วนลดได้อีก 300 บาทครับ โค้ดส่วนลดก็คือ EDIFDA 526 ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์ตามนี้เลย แล้วคุณจะได้ส่วนลดอีก 300 บาทใน Shopee ต่อมาครับสำหรับคนที่สั่งซื้อผ่าน Lazada Lazada เนี่ยไม่ต้องใส่โค้ดส่วนลดนะฮะแต่คุณสามารถเข้าไปเก็บคูปองได้ เข้าไปแล้วเนี่ยจะมีคูปองลด 499 บาท คุณสามารถเลือกสินค้านี้ลงตะกร้าแล้วก็ใช้คูปองได้เลย จะลดลงไปอีก 499 บาททันที เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ Lazada นี้นะครับ ไว้ใน description ด้านนี้ให้คุณคลิกเข้าไป คุณจะได้เก็บคูปองได้เลย จะได้เห็นคูปอง ถ้าเข้าทางอื่นอาจจะไม่เห็นคูปองไง แต่เข้าทางนี้เห็นแน่นอน คลิกเข้าไปเลย แล้วคุณจะได้ลดอีก 499 บาท 2499 ลดไป 499 เหลือ 2,000 ถ้วน เป็นไงครับ ยิ่งคุ้มค่าขึ้นไปอีก โอ้โห 2,000 ถ้วนเลย ได้หูฟังรุ่นนี้แล้วนะครับ ประสิทธิภาพดีมากๆ สุดยอดมากเลย โค้ดส่วนลดทั้งหมดนี้ที่พูดมาจะลดถึงแค่ 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ต้องรีบกันหน่อยแล้วนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ กดลิงก์เข้าไปถ้ายังไม่ถึงวันที่ Payday นะ คุณรีบกดเข้าไปเลย แล้วก็ไปเก็บคูปองใส่โค้ดส่วนลดด้วย ขึ้นอยู่กับคุณไปแพลตฟอร์มไหน ไปสั่งซื้อกันนะครับ กับหูฟัง Edifier รุ่น W830NB